ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ไอ้นูบจะหายตัวไปจากโลกใบนี้เลยเฮ้ยเพอเจอร์ถ้าไม่กดไลค์ผม นั่นแหละครับถ้าใครไม่กดไลค์และไม่อยากหายไปเหมือนไอ้นูบกดไลค์นะครับ เฮ้ยเมื่อไหร่ปลาติดเบ็ดวะเนี่ยแม่มันตกปลาหน้าบ้านตัวเองเป็นไงมันต้องมีปลาแน่ๆเลยเฮ้ยวันนี้นุ๊กไม่อยู่บ้านด้วยเป็นไหนของมันก็ไม่รู้แฮะตอนนี้คือเอ้ยเกะกะคนจะตกปลากัน มันต้องมีปลาล่ะปลามหัศจรรย์ในบ่อน้ำไหมล่ะ แม่บ่อน้ำแค่สี่บ่อเอ้ยมาแล้วโอ้โหเป็นไงโอ้โหมาดูก็มาปั๊บเลยแม่วันนี้ปลากินแล้วเฮ้ยย่างกินรอดีกว่าเอาไม่มีทานอีกเออโอ้โหเอาหนังสือไปย่างดีกว่าเฮ้ยมันไส้ไปย่างเลยเฮ้ยมันต้องเผาได้แหละหนังสือเผาไม่ได้อีกโอ้ยไปหาฟืนดีกว่าเฮ้ยหามงหาไม้ตัดเอ้า เอ้า ทำไมนูบนี่วะเฮ้ยนูบไอ้นูบ ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีทำไมทำเสียงแปลกๆจีเนลสู่อุโมงค์ตะลุยด่าน ฮะ อะไรอะ อุโมงค์ตะลุยด่าน อะไรอะคืออุโมงค์ตะลุยด่านหรือตะตะลุยด่านอุโมงค์นั่นแหละนะได้หมดนะเพื่อนนะโหนี่คืออะไรนุ๊บ ฉันน่ะสร้างขึ้นมาเองนะ ขณะนั้นจะมีของรางวัลสุดหล่อเท่รอนายอยู่นะเพื่อนนะอุ้ยของสุดหล่อเท่กันเหรอแม่สำหรับคนหล่อเท่ฉันเนี่ยฉันฉันต้องเข้าไปข้างในนะอืมโมโมโมอะไรโถ่เอ้ยอีขี้โมเฮ้ยนายจึงผ่านได้สิอ่าได้นี่ท้าทายใช่ปะแน่นอนแต่แดมหน้ามืดโอ้ยนอยหนุ่มนะนี่เดี๋ยวดูนี่บางอาจบางเก้ตอนต้นคลิปอะไรอะไรนะอ๋อป่าบอกแค่ว่านายเก่งมากลองเข้าไปดูสิอืมแน่นอนคนที่เก่งฉันต้องไปแล้วไปแล้วจึ๊บ อุโมงค์นี้ข้างในจะมีลาวาอยู่ลาวาแม่เป็นขนาดมือพี่แล้วอึ๊บเป็นไงกระโดดแบบโอ้ยเดี๋ยวมีกล่องด้วยเฮ้ย what เดี๋ยว นี่มันกระทะกระดูกไอ้นูบเอากระดูกนี่มาเนี่ยกระดูกหมาเปล่าเอ้ยไม่ <laughs> กระดูกที่ให้หมาเปล่าโอ้โห มีกระทะให้อย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีของรางวัลมากกว่านี้แน่ๆเลยแหมนูบมีของดีไม่บอกเนี่ยแม่มาซ่อนเป็นทำหนังรางวัลเนี่ยฮึบโอ้โหเป็นไงเอ้ยไงโอ้โหโคตรง่ายเป็นไงนูบกระจอกเอ้ยว่าไงนะไม่ได้ยินเลยไอ้กระจอกเลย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 อืมอะไรไม่ได้ยินเลยวะน่ะสมหน้าเฮ้ยอะไรเนี่ย สิบสองบวกสามสี่ สิบสองบวกสามสี่อ่าบวกเลยนี่หนึ่งสามสี่สองสี่ห้าหก ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ไอ้บวกผิด เฮ้ยสี่หกดิเออโอ้ห้าหกไหนเฮ้ยแต่ว่า ใครมาฮะ เออใครมาฮะรู้จักเปล่ากระทากูกระทากูโลก เออเออกระทะกุโลไปกี้เขินเลยบบบบเพิ่มไปสิบได้ไงช่วงนี้นอนน้อยด้วยนอนน้อยด้วยเฮ้ยมาไงสปีจ๋าพี่มาแล้วฮึฮึเออมาดิฮะกระทะกุโลกจะเปล่าเฮ้ยกระทะกุโลกโหเฮ้ยด่านมันน้อยเลยอ่ะโหแสดงว่าต้องมีของดีแน่ๆเลยเฮ้ยไหนดิ ฮะ อะไรเนี่ย หญ้าแห้งกับใบเฟิร์นเดี๋ยว ไอ้หนู แกนะแกฮะ ฮะ อ่ะว่ายังไงสวัสดีสวัสดีบ้าเลยจะตีฉันเอาอะไรเนี่ยอ่ะกระทะจะตีหัวเบิร์กระโหลกเอ้ยเอ้ยอะไรฮะให้อะไรอะไรเป็นไรฮะใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกันเนี่ยนี่คืออะไรฮะนี่คืออะไรอันนี้อ่ะอันนี้ก็หญ้าไงหญ้าแห้ง ไอ้นี่ของนายชอบไหมเหรอก็ใช่อยู่ฉันชอบแต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่าอะไรอ่ะแต่ว่าให้ของนายไงนายชนะรางวัลแล้วนี่นี่แกล้งใช่ปะไม่ได้แกล้งก็รางวัลผู้ชนะไงก็ได้ข่าวว่านายแกล้งฉันเอ้ยได้ข่าวนายอ่ะรักฉันเยอะมากๆฉันให้ความรักกับนายบ้างไง ให้ความรักคืนมาอย่างนี้เหรอฮนุบเออน่าน่ามันเป็นมันเป็นของรางวัลนะเพื่อนนะโอ้โหของรางวัลอุโมงค์ตะลุยด่านอย่างนี้ได้ของรางวัลอย่างนี้โอ้โหมาเล่นดีๆกว่าเยอะเลยเฮ้ย วันหลังใส่เพชรดีกว่าอะไรนุบอะไรอะไรนุบอ๋อป่าครับผมว่าวันนี้วันหลังอาจจะใส่เออผลไม้เข้าไปดีกว่าผลไม้เข้าไปในด่านเออช่างมันเฮ้ยจะไปหาฟืนเฮ้ย ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเอ้ยเออเอออะไรหมีฮะเอ้ยของน่าสนใจนี่ว่ะเพื่อนของอะไรนั่นคืออะไรอ่ะเอ้ยเราได้หนึ่งอย่างเพื่อนสนใจแลกกับเราป่ะเพื่อนฮะแลกอะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนเรานะเพื่อนเราอย่าเราชอบหญ้าแห้งมากเลยเพื่อน ชอบหญ้าแห้งอะทำไมมันหอมอ่ะเออใช่หมาเขาชอบอะไรหญ้าๆเพื่อมันหอม หอมไม่หอมอหอม อย่างนั้นเหรอมีหน้าทำไมชอบกินว่าแต่ทำไมพวกนายชอบกินหญ้าเฮ้ยมันขับสารพิษร่างกายเชื่อเราสิเพื่อนเราเราแค่เอามาเยี่ยมเอ้ยเราแค่เอามาดูดเอ้ยเราแค่เอามากินเพื่อให้ร่างกายขับสารพิษทำไมครับคู่มันติดขัด มันยังไงฮะนี่คืออะไรเอ้ยเพื่อนใบเฟิร์นเราขอเพื่อนเราขอเราเราเรายอมได้ทุกอย่างเพื่อนทุกอย่างเลยเหรอ เอาเอาเอาเพชรมาเอ้ยไม่มีเพื่อนไม่มีบีเราจนเพชรเพื่อนไม่มีโอ้โหเราจะเรียกอะไรอ่ะเรามีตั๋วหนึ่งเพื่อนสนใจหรือเปล่าตั๋วเหรอมีตั๋วเหรอไหนตั๋วอะไรอ่ะเอ้ยเราเปิดดูเพื่อนของดีของดีเหรอเฮ้ย ตั๋วตะลุยด่าน หมายความว่ายังไงหมีเออเออไม่ใช่ของไอ้นูบนะเพื่อนเราเชื่อเราดิเออก็ดีใช่ของนูบก็ดีแล้วเป็นของใครอ่ะไปเดี๋ยวก็รู้เพื่อนแต่เราขอใบเฟิร์นนะเพื่อนเราจะเอามาดมเพื่อน <laughs> โอเคปลุกนะเฮ้ยขอบมากเพื่อนโอ้ย ของโคตรดี <laughs> โอเคยาย <laughs> ของของโคตรดี โอเคไปก่อนนะหมีเออโชคดีเพื่อนไปดีมาดีอืมทำไมมันแปลกๆมันแปลกๆนะเถอะมันเป็นหมามันชอบกินหญ้าแบบนี้นะเรื่องปกติ ว่าแต่ตั๋วลุยด่านเหรออืม เดี๋ยวนะ ที่นั่นมีเพชรที่นั่นต้องมีใคร อย่างน้อยอย่างน้อยก็ไม่ใช่สมชายนะอย่างน้อยก็เป็น คนนั้นนั่นแหละนะ เอาละ ตอนนี้ตอนนี้อะอะไรฮะเจ้านายฮะ อ่ะสวัสดีฮะเอ่อเมื่อนี่แล้วทำไมเนี่ยเออพอดีว่าผมเออสร้างตะลุยด่านใช่ไหมอุโมงค์ตะลุยด่านใช่ไหมเออใช่แล้วฮะเจ้าเจ้าเจ้านายรู้ได้ไงฮะ อือหือไอ้นูบแม่งก๊อปปี้ไรไอ้นูบมันก๊อปปี้มาเลยรุ่นเลยอ๋อคุณนูบนะฮะคุณนูบมาขอผมแล้วนะฮะอ๋อดีแล้วดีแล้วดีนะมาขอถ้าไม่ขอนะ บางอาจมาครอบของจอนนี่เจอกระทะกู้โลกแน่นอนอะอะไรนะฮะอ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรก็แค่ รู้สึกว่าไอ้นูบมันทำตัวช่วงนี้ทำตัวกวนตีนนะอ๋อเรื่องปกติของเอ่อคุณนูบนะฮะไม่ต้องเรียกคุณนูบแม่เรียกคุณนูบปกติเออแต่เจ้านายฮะผมอยากเรียกคุณนูบมากกว่านะครับนะนะ อืมโอเคแล้วแต่เจ้านี่เลยอ่ะล่ะแล้วด่านนี้เขาไงเขายังไงอ่ะเจ้านายต้องมีตั๋วกันฮะที่ผมแจกจ่ายไปอืมตั๋วนี้แจกจ่ายเหรอใช่ฮะเป็นของฟรีนะฮะเจ้านายได้ได้ไหนมาล่ะฮะ ไอหมีแกนะแก ของฟรีแล้วมาแจกขายด้วยเอาละถือว่าได้มากันจะดีนะเอ่อได้ฮะขอเข้ากันจะดีนะได้ครับผมขอให้โชคดีนะฮะ หมายความว่าไงอ่ะก็เจ้านายลองเข้าตัวเองหนึ่งก็รู้นะฮะอย่างนั้นเหรออืมไหนสิข้างในชุดเกาะโอ้ชุดเกาะอะไรอะ อะไรอะเคลียร์เออชุดชุดเกาะสีฟ้าเอ้ย เอาชุดที่ภาษาภาษาอังกฤษเอ้ย เอาละประตูสีฟ้านี่มีอะไรอยู่เฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอืมอืมเอาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์โอ้ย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 มันตีรัวมากตีรัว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 อืมกระทะกู้โลกเอ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยจะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยกระทะโอ้ดูมันพุ่งดูพุ่งพุ่งขนาดนี้พุ่งขนาดนี้พุ่งขนาดนี้ไม่นี่ละ อะไรอะคีย์การ์ดไว้หนึ่งเหรอเฮ้ยเหมือนเหมือนเราเหมือนในศูนย์ตัวอย่างเลยที่ต้องมีการ์ดเลเวลแบบหนึ่งถึงห้าอย่างเงี้ยเฮ้ย คงไม่ใช่ศูนย์วิจัยมั้ง โอ้ เอา เฮ้ย ห้องว่างเลย อะไรอ่ะ เข้าไม่ได้ What ตอนนี้ผ่านกันตอนนี้ เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเข้าไงไปเนี่ยนี่แบบไม่หนึ่งแล้วจะ เข้ายังไงดี โอ้ แสดงว่าต้องจัดการพี่เบิ้มใช่ไหม อ๋อไม่ได้ไม่สองโอเคนะมาพี่เบิ้ม <laughs> ขอโทษนะพี่กระทะกุโลกไอ้เจ้าเฮ้ยเป็นไงโอ้ยเร็วเร็วนี่แน่กระทะนี่แน่เฮ้ยพี่จะสู้ผมไม่นี่จะสู้ผมนี่สู้ผมไม่สู้ผมอ่ะนี่กระทะกูโลกไอ้เจ้าเฮ้ยอ่ะเออเฮ้ย เป็นไงเศษเหล็กต้องแพ้กระดูกของไอ้นูบกระดูกหมาไอ้นูบ <laughs> เอาล่ะเบอร์สองปุ๊บ เข้ามาแล้ว อ๋อเอาเปิดดังเลยโอเค วู้ ถ้าเราคำตอบคำถามได้ดาบเนี่ยอุ้ยนี่มันดาบสายรุ้งในตำนานนะว้าว ห้าห้าบวกห้าห้า ห้าสิบห้าสิบร้อยร้อยสิบเป็นไง โอ้โหเอ๊ะฉลาดเร็วเกินคนไม่ใช่แล้วเราเล่น ต่อไปอุ้ยดาบมังกรนี่มันเราวิ่งเร็วขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมชอบนี่ชอบมากเลยต่อไปหกสี่คูณหกสี่ ถ้าเป็นหกสี่ก็เหมือนแรม แรมมาคูณกันก็โอเค สี่พัน เก้าร้อยหกเออเรียบร้อยแม่เป็นสูตรก็เหมือนแรมแปดจิกเลยนะเฮ้ยเอ้ยแรมสี่จิกนี่ว่าใช่ใช่ใช่ เออ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้ โห ใครมาตั้งคำถาม โหมันค้อนนี่ว่าค้อนแจมแต่ว่า ใครรู้คำตอบได้บ้างใครรู้คำตอบนี้คอมเมนต์หน่อยโอ้โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนี่เกินหลักร้อยล้าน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 เลยโอ้โหโคตรเยอะแต่ว่าอ่ามันคูณศูนย์รู้เลยใส่ศูนย์ไปเพราะอะไรเหรอเพราะคูณศูนย์ก็คือไม่มีค่าเอ๊ะเป็นไงโอ้โห ว้าวว้าวว้าว ชุดก่ออย่างนี้นูอย่างนี้โอ้โห เอา my god เอ้ยเดี๋ยวนะอย่างละเซตพอโอ้ ปัดปัดแต่โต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  โต โอ้ ภาษาเนี่ยอุ้ย เล่นด่านเนี่ยคุ้มแล้วโอ้โหของนุ่มเล่นไม่คุ้มเลยสงสัยเราไปแกล้งบ่อยเกินมันได้ของดีแต่ว่านี่โอ้โหของดีมาก โอ้แต่ว่าอืมเราโลภไปไม่ดีนะเราจะเก็บกระทะกระดูกหมาเอ้ยกระดูกของกระดูกของไอ้นุ๊กไว้เป็นที่ระลึกนะโอเค มาอีกสักนิดนึง นิดนึงพอโอเค ออกไปเลยโอ้โห เป็นไงตอนนี้เจ้านายสุดยอดเลยฮะแกแกโจทย์ได้ไงครับเนี่ยเดี๋ยวนะจอนนี่เป็นคนตั้งโจทย์เหรอใช่แล้วฮะน้ำตาจะไหลแม่ดีแล้วแก้ได้เป็นคนเทพโอ้โหขอมาจอนนี่นะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับวันนี้มาแล้วจ้าโอ้ปืนนี่สุดยอดยิงดีโลกแตกแม่เกาะมันดีจริงไอ้นูบแกตายอ่ะไม่